สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีขาล ประจำเดือนมกราคม 2564 หรือปี 2021 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่5เหรียญเลยนะคะ อิทธิพลของไพ่5เหรียญเป็นไพ่การเงินที่เสียหายที่สุดนะคะ รวมถึงปัญหาด้านการงานหรือการเงิน มีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นลักษณะของความทุกข์ใจ ความเครียด ความไม่สบายใจ มีความอึดอัดใจนะคะ รวมถึงนะธุรกิจการงานบางคนที่อาจจะว่างงานอยู่นะ หรือบางคนก็ธุรกิจที่ทำหรืองานเนี่ยที่ทำณปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีแรงกดดันค่อนข้างมากนะ ทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยเกิดความเครียดแหละ หรือเกิดความไม่สบายใจ รวมถึงยังเป็นไพ่ที่สูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองด้วย ฉะนั้นอิทธิพลของไพ่5เหรียญเมื่อเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง ก็ต้องรอบคอบควบคุมเรื่องของอารมณ์ ระมัดระวังเรื่องของการทำงาน และก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากที่สุดในช่วงเดือนนี้ ไพ่เจ้าชายไม้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่มีเรื่องของการทำงาน หรือการเริ่มต้นเข้ามานะคะ ก็เป็นไพ่ที่เข้ามาผลักดันแหละ แต่ก็ยังมองว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานยังเกิดขึ้นนะคะ หรือปัญหาต่างๆนะคะ ที่เข้ามาในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะ ยังมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนนะ หรือยังทำให้เรื่องของธุรกิจหรือการงานยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงเดือนนี้บางคนก็มีการเริ่มต้นนะ หรือว่ามีข่าวมาจากทางไกล มีคนมาเยือนนะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปอบรมงานไปสัมมนางานนะคะ ซึ่งน่าที่จะยังส่งผลในด้านดีมากๆ ไพ่สองดาบนะ ก็มีความกังวลใจ มีความไม่สบายใจ รวมถึงอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ไพ่นักมายากลจุดนี้ถือว่าดี เป็นไพ่การงานนะ ซึ่งมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานที่ยังมีการปรับเปลี่ยนที่ดี โดยเฉพาะญาติพี่น้องนะคะ หรือคนรักเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะ หรือว่าญาติพี่น้องอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีก็ได้ หรือนำข่าวในเรื่องของการเริ่มต้นมาให้ ซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆ ไพ่ The Fool นะคะ ก็เป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางแหละนะคะ แล้วก็ยังเป็นตำแหน่งของบุตรหลานบริวารด้วย ฉะนั้นมองว่าอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้วยนะคะ ก็คือบริวารเนี่ยอาจจะมีอิสระมากนะ หรือควบคุมค่อนข้างยากในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะ ไพ่จักรพรรดินีเป็นไพ่ที่ดีมากๆ จะมีผู้ใหญ่หรือผู้หญิงนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือเข้ามาให้การสนับสนุน ซึ่งส่งผลในด้านดี ไพ่ The World นะคะเป็นเดือนที่เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นรวมถึงนะคะในเรื่องของการเดินทางแหละหรือการปรับเปลี่ยนธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆนะคะหน้าที่จะเข้ามาและก็ส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่อัศวินไม้นะคะมีเรื่องของการเดินทางหรือมีการเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงานเข้ามาแต่ก็ยังต้องรอบคอบระมัดระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะหรือปัญหาติดขัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญานะคะหรือว่าในเรื่องของการเดินทางนี่แหละอาจจะถูกเลื่อนหรือถูกชะลอออกไปฉะนั้นต้องรอบคอบให้ดีนะคะไพ่5ไม้นะคะก็เป็นเดือนที่มีความกังวลใจในเรื่องของการทำงานนะคะธุรกิจการงานอาจจะเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงนะรวมถึงบางคนก็จะมีความขัดแย้งในเรื่องของการทำงานนะคะหรือการเจรจาเนี่ยยังไม่ค่อยส่งผลในด้านดีเท่าไหร่เป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยนะหรือยังต้องลุกขึ้นนะคะ มาแก้ไขปัญหานะคะหรือลุกขึ้นมานะคะในเรื่องของการบุกเบิกธุรกิจแหละหรือบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนะคะซึ่งมองว่าปัญหาที่ติดขัดเนี่ยนะคะยังสามารถลุกขึ้นมาแก้ไขได้แหละนะคะ แล้วก็ยังทำให้เกิดโอกาสที่ดีด้วยนะคะ ไพ่6ถ้วยนะคะก็เป็นไพ่ที่อาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าหรือมีการรวมกลุ่มนะคะการเกิดขึ้นแหละนะคะอาจจะมีเรื่องของการได้พบเจอญาติพี่น้องหรือกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะหรือกำลังรอที่จะได้กลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดแบบนี้นะคะก็มองว่าในเรื่องของความสบายใจยังเกิดขึ้นแต่ก็ต้องรอบคอบด้วยนะมันก็จะมีเรื่องของปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาหรือมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวอันนี้ก็ต้องรอบคอบและระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกให้ดีด้วยนะคะ ถ้ามองไพ่โดยรวมแล้วนะคะตำแหน่งที่เป็นไพ่เสียหายสำหรับคนที่เกิดปีขาลเนี่ยตำแหน่งแรกเลยคือ5เหรียญฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็มี2ดาบเรื่องของสัญญานะคะหรือว่าตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่าไปมีปัญหาในเรื่องของกับผู้หลักผู้ใหญ่แหละหรือสัญญาที่เกี่ยวข้องกับงานที่ต้องตรวจสอบให้ดีแล้วก็มีไพ่5ไม้ก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานความขัดแย้งฉะนั้นต้องระมัดระวังควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีขาลซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว น่าที่จะมีโอกาสหรือมีการเริ่มต้นในเรื่องของการทำงานมาก่อนแล้วนะคะซึ่งมองว่ายังส่งผลในด้านดีมากๆพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของปัญหาติดขัดในเรื่องของการทำงานแหละโดยเฉพาะธุรกิจก็อาจจะไม่ค่อยที่จะเป็นไปตามที่คาดคิดเท่าไหร่โดยเฉพาะบางคนเนี่ย คือบางคนที่ว่างงานอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีเรื่องของงานชั่วคราวเกิดขึ้นนะคะหรือมีเรื่องของการเริ่มต้นงานเข้ามาแต่มันก็จะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสัญญาบางอย่างนะซึ่งทำให้ธุรกิจการงานในช่วงต้นเดือนนี้ยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะคะหรืออาจจะมีการผิดสัญญาเกิดขึ้นแหละหรือเกิดความคลาดเคลื่อนเกิดความล่าช้า ฉะนั้นการทำงานในช่วงต้นเดือนนะคะ ก็มองว่ายังติดขัด แล้วก็ยังต้องระมัดระวังให้มาก พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ก็อาจจะมีความกังวลเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนี่แหละ เข้ามาให้การช่วยเหลือเข้ามาควบคุมนะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยยังเกิดโอกาสนะคะ หรือยังมีเรื่องของความราบรื่นเกิดขึ้นอยู่สำหรับคนที่เกิดปีขาล ถึงแม้ว่าอาจจะติดขัดล่าช้าบ้าง มีความไม่สบายใจบ้างนะคะ แต่อิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะ ก็ยังเข้ามาผลักดันแหละ ทำให้คนที่เกิดปีขาลหน้าที่จะได้รับโอกาสในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่ The Sun นะคะ ก็เป็นไพ่ที่มาเสริมว่าปัญหาติดขัดในเรื่องของการทำงานจะคลี่คลายไปได้ รวมถึง การทำงานของคนที่เกิดปีขาลยังถือว่าเดือนนี้ยังมีโชคนะ ฉะนั้นโอกาสหรือว่าในเรื่องของงานที่เข้ามาเนี่ยควรที่จะหยิบฉวยเอาไว้นะคะ แล้วก็ลงมือทำงานอย่างเต็มที่จะเกิดความสำเร็จเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดปีขาลหน้าที่จะมีเรื่องของรายได้ที่ดีมาก่อนหน้านี้ แต่ก็เป็นการเงินที่เข้าขวาออกซ้าย คือเป็นคนหาเงินเก่งแหละ แต่ก็ใช้คล่องมาก่อนแล้ว พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่5เหรียญเข้ามาอยู่ ก็ต้องรอบคอบแหละ การเงินในช่วงนี้อาจจะติดขัดไม่ราบรื่น รวมถึงเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ หรือการเงินที่เราคาดหวังไว้อาจจะไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ หรืออาจจะไม่ได้นะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ปรากฏไพ่ราชินีไม้ เงินยังมาจากงานอยู่ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาแก้ไขปัญหาด้านการเงินให้ในช่วงเดือนนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาให้เริ่มต้นในช่วงเดือนนี้นะคะ บางคนก็อาจจะพบรักจากการทำงาน พบรักจากการเดินทางนะคะ พบรักกับคนต่างถิ่น ต่างชาติแบบนี้เข้ามาพัวพันนะคะ รวมถึงคนเก่าๆ ก็อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ในช่วงเดือนนี้ต้องพยายามปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆนะคะ แล้วก็ต้องพยายามพูดคุยกันให้เยอะๆแหละ อาจจะมีเรื่องของปัญหาในเรื่องของความรักเกิดขึ้นหรือมีความไม่เข้าใจ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของปัญหาเก่าๆแหละ หรือปัญหาชีวิตครอบครัวเนี่ยอาจจะเข้ามา ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากที่สุดนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่เจ้าชายถ้วย นะคะสำหรับคนโสดมองว่ามีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะหรืออาจจะอายุไล่เลี่ยกันเข้ามาผัวพันนะคะก็เป็นลักษณะของคนผิวขาวๆหน่อยแหละเข้ามาผัวพันในเรื่องของความรักเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยามองว่าไพ่ถ้วยนี่ยังเป็นไพ่ที่ดีนะคะ คือปัญหาติดขัดในเรื่องของความรักนะคะจะแก้ไขไปได้รวมถึงยังปรับความสัมพันธ์กันได้ บุตรหลานบริวารอาจจะเข้ามากระชับในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะซึ่งมองว่าความรักยังส่งผลในด้านดี อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะตัวเองใหม่ในช่วงเดือนนี้ด้วยคือต้องแต่งตัวให้มีความสดใสให้เป็นวัยรุ่นมากขึ้น นะคะรวมถึงนะอาจจะต้องกลับมากระตุ้นในเรื่องของความรักให้เหมือนครั้งที่คบหากันแรกๆจะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขแล้วก็มีความกระชุ่มกระชวยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้ขอให้ระมัดระวังปัญหาโรคเครียดนะคะ ก็เครียดเรื่องเงินนี่แหละนะคะก็เครียดเรื่องงาน มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบประสาทน่ะ คิดเยอะ กังวลมากอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตาอักเสบอันนี้คือจ้องมือถือเยอะดูคอมมาก มีปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหาร ลำไส้ริดสีดวงระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะโรคเครียดโรคไมเกรนเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังพูดไปแล้วนะคะน้ำหนักตัวหรือฮอร์โมน นะคะแล้วก็มีเรื่องของปัญหาช่วงล่างนี่แหละ คุณผู้ชายก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบ คุณผู้หญิงก็ มดลูกนะคะแล้วก็บริเวณทรวงอกหรือเต้านมเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะ บางคนก็มีอาการปวดกระดูกไขสันหลังนะต้องรอบคอบให้ดีนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่8ไม้นะคะ ไพ่8ไม้ส่วนใหญ่สุขภาพร่างกายยังกลับมาฟื้นตัวได้ดีนะแต่ปัญหาที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะหรือปัญหาด้านเส้นผมเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันอาทิตย์นะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความเครียดในเรื่องของการทำงานมีปัญหาด้านการเงินนะคะแต่ถือว่าเป็นเดือนที่ยังมีโอกาสนะคืออาจจะมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะคนที่ว่างงานอยู่จะมีเรื่องของการทำงานเข้ามาแต่อาจจะเป็นงานชั่วคราว นะคะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้หรือคนที่ทำงานประจำน่ะจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นซึ่งยังส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องรอบคอบนะเพราะอิทธิพลของไพ่5เหรียญก็เป็นไพ่เสียหายด้านการเงินอยู่แล้วนะคะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินนะรวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการหมุนเงินค่อนข้างมากนะหรือมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะหรือว่าการแก้ไขปัญหาด้านการเงินอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะในเรื่องของโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นคือความว้าเหว่ความโดดเดี่ยวจะค่อยๆหมดไปนะเริ่มที่จะมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหาชีวิตรักกันแหละแต่ก็มีโอกาสที่จะกลับมาปรับความคิดกันได้หรือกลับมาช่วยเหลือกันโดยเฉพาะคู่ครองคนรักอาจจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์มีความเข้าใจกันมากขึ้น คนที่เกิดปีขาลวันจันทร์นะคะเป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆนะคะการทำงานจะได้รับโอกาสนะ หรือมีความก้าวหน้านะคะคือผู้หญิงอาจจะเข้ามาช่วยผลักดันหรือเข้ามานะคะทำให้มีเรื่องของการทำงานที่ประสบความสำเร็จ บางคนก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือได้ร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นเดือนที่มีเรื่องของรายได้นะคะที่ยังเข้ามาอยู่ถึงแม้ว่าอาจจะถูกควบคุมบ้างนะแต่การเงินก็ยังมีคนเข้ามาสนับสนุนโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่แหละจะเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะสามารถพัฒนาไปได้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีการพูดคุยกันมีการปรับความสัมพันธ์กันนะคะทำให้เรื่องของความรักนะคะมีความเข้าใจกันมากขึ้นบางคู่ก็อาจจะมีข่าวดีมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของความคิดหรืออารมณ์เนี่ยนะหรือความเอาแต่ใจตัวเองต้องลดลงบ้างนะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะลดลงไปบ้างนะคะจะทำให้เรื่องของความรักนะคะไม่รู้สึกอึดอัดนะแล้วก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะปีขาลนะคะวันอังคารอาจจะเป็นเดือนที่มีความกังวลใจในเรื่องของการทำงานนะคะเป็นเดือนที่อาจจะรอฟังข่าวทางไกลก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาบางอย่างซึ่งอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในช่วงเดือนนี้แหละฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดอย่าไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอย่าไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่คือเดือนนี้มันเป็นปัญหาจุกจิกปัญหาเล็กๆนะคะถ้าเกิดควบคุมเรื่องของอารมณ์ได้ปัญหาก็จบเลยนะแต่ถ้าควบคุมเรื่องของอารมณ์ไม่ได้นะคะมีความจู้จี้จุกจิกมีความช่างเลือกนะคะหรือมีเรื่องของมาตรฐานการทำงานที่ค่อนข้างสูงก็จะทำให้เรื่องของการทำงานติดขัดไม่ราบรื่นแน่นอนนะคะฉะนั้นต้องรอบคอบให้ดีอาจจะมีเรื่องของข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราต้องการแหละฉะนั้นต้องรอเวลาหรือดูสถานการณ์ไปก่อนส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของปัญหาด้านการเงินด้วยส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่มีโชคนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาในเรื่องของความรักมีความไม่เข้าใจกันความรักจืดจางหรือความสัมพันธ์ไม่ได้ดั่งใจ ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆ และก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียด อัตตาอักเสบ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้อง กระเพาะอาหารในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันพุธเป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ การทำงานจะประสบความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของข่าวดี มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงเดือนนี้นะคะ หรืออาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ส่งผลในด้านดี เป็นเดือนที่จะมองเห็นลู่ทางใหม่ๆ ในเรื่องของการลงทุนนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจด้วย รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของธุรกิจกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือมีเรื่องของการเดินทางเข้ามา ซึ่งส่งผลนะคะในเรื่องของการทำงานที่ดีมากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ จะมีเรื่องของรายได้ที่มีสภาพคล่องนะ หรือมีการเงินนะคะที่มีเรื่องของกำไรเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักจากการเดินทาง พบรักจากการทำงาน พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของความรักมีความสุขมากขึ้น ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเดือนนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางร่วมกัน หรือมีเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันนะ หรือมีเรื่องของข่าวดีมีงานมงคลนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของความรักมีความสดใสมากขึ้น หรือคู่ครองคนรักก็อาจจะมีข่าวดีด้านการทำงานแหละนะคะ คนที่เกิดปีขาลวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมีคนมาเยือนมีข่าวมาจากทางไกล มองว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานยังเข้ามา แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าเอาอารมณ์ไปใช้กับงานเด็ดขาด และก็ต้องรอบคอบด้วยการทำงาน หรือการเดินทางในช่วงเดือนนี้อาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสัญญาบางอย่างเนี่ยอาจจะมีคนที่รับปากแล้วไม่ทำตามคำพูดหรือผิดสัญญานะ หรือคนที่เราคิดว่ามีความหวังดีให้กันตลอดเวลานะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่องานนี่แหละ แต่พอถึงในช่วงเดือนนี้แล้ว อาจจะไม่ให้การร่วมมือหรือไม่ให้การประสานงานกัน นะคะ หรืออาจจะเข้ามาแหละสร้างปัญหาในเรื่องของการทำงาน คือจากมิตรน่ะจะเป็นศัตรูจะมีคนอิจฉา มีคนริษยาแหละในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุด ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย การเงินที่เราคาดหวังไว้อาจจะไม่ได้นะคะ หรืออาจจะล่าช้านะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนี่ต้องระมัดระวังนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความรักที่ดีนะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจคนที่เข้ามาพัฒนาหรือเข้ามาคบหาในช่วงเดือนนี้ ต้องค่อยๆนะคะ ดูใจกันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาความรักกัน คู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการยกย้าย ซึ่งทำให้เรื่องของความรักนะคะ ไม่ค่อยที่จะสดใส รวมถึงอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องรอบคอบให้ดีด้วย คนที่เกิดปีขาลนะคะ วันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาระยะสั้นเกิดขึ้นนะรวมถึงนะคะอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งภายใน ซึ่งยังต้องรอบคอบหรือต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะมีเรื่องของธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะมองว่าปัญหาต่างๆนะคะยังสามารถลุกขึ้นมาวิ่งเต้นหรือแก้ไขในเรื่องของปัญหาด้านการทำงานได้ แล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยหน่อยนะเพราะงานมันก็เป็นงานที่มีความขัดแย้งอ่ะแล้วก็งานมันก็มีเรื่องของปัญหาเข้ามานะคะให้ต้องแก้ไขตลอดเวลามันก็อาจจะเหนื่อยบ้างนะคะ แต่เมื่อทำออกมาแล้วอ่ะมันก็ยังมีความก้าวหน้าหรือยังมีโอกาสที่ดีนะคือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของการซ่อมแซมหรือการต่อเติม เป็นช่างเป็นวิศวะอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ หรือทำงานเป็นข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่ต้องควบคุมความรุนแรงอย่างเงี้ยนะคะ หรือควบคุมความขัดแย้งอย่างเงี้ยก็หน้าที่จะทำหน้าที่ด้านนี้มันก็จะอาจจะมีเรื่องของหน้าที่ที่เหนื่อยบ้าง แต่ก็สามารถที่จะสร้างโอกาสนะให้กับตัวเอง หรือบางคนก็อาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่ง การเดินทาง ธุรกิจเกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างชาติแบบนี้นะคะ ก็มองว่าโอกาสต่างๆยังเข้ามา แต่เดือนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับงานมันยังยากอ่ะ งานมันไม่ใช่ของง่าย ฉะนั้นต้องลงไปบุกเบิกอ่ะ ต้องลงไปเคลื่อนไหว ต้องลงไปวิ่งเต้น ต้องลงไปสู้กับงานด้วยตัวเอง มันก็จะเกิดโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย ฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากๆนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงิน หรือด้านผลประโยชน์ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ แต่ก็มองว่าคนที่มีไพ่อัศวินมาเสริมเนี่ย สุดท้ายแล้วจะแก้ไขปัญหาไปได้ทุกเรื่องนะคะ คือเป็นคนที่เก่งแหละ เป็นคนที่มีความหนักแน่น ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นยังไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีความขัดแย้งกัน นะ มีเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กันนะ แล้วก็มีความไม่เข้าใจกัน ขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุด คนที่เกิดปีขาลวันเสาร์นะคะ ในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงนะคะ ปัญหาอดีตเนี่ยหรือปัญหาเก่าๆอาจจะตามกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้ รวมถึงนะคะ เดือนนี้อย่ายึดติดกับเรื่องของอดีตนะ ก็คือการยึดติดหรือการแก้ไขปัญหาเดิมๆไม่ได้ช่วยเหลือหรือสร้างความเจริญให้ เราจะต้องทิ้งอดีตไป แล้วหาประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน ทำให้เกิดโอกาสที่มากขึ้น ในเรื่องของลูกค้านะคะ หรือกลุ่มนะคะ ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องหากลุ่มใหม่ๆนะคะ คือพยายามที่จะทำให้ธุรกิจการงานนะคะ เกิดกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น อย่าไปยึดกับลูกค้าเก่าๆนะ เดือนนี้ไม่ได้ส่งผลในด้านดีนะคะ รวมถึงการได้พบเจอเพื่อนเก่าเนี่ยนะ ก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้แหละ อะไรที่มันเป็นปัญหาเดิมๆอ่ะ หรืออะไรเก่าๆในช่วงเดือนนี้มันไม่ได้ส่งผลในด้านดีเป็นเดือนที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ปรับสิ่งใหม่ๆเข้ามากับชีวิตนะ รวมถึงต้องระมัดระวังนะคะ อย่าไปมีปัญหากับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัว อาจจะเป็นเดือนที่มีความรู้สึกว่าคนในครอบครัวไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราเลย ไม่ได้เข้ามาสร้างสรรค์อะไรให้กับตัวเราเองเลย ก็เกิดความทุกข์ เกิดความเครียด หรือบางคนก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ มีสติให้มากๆ ต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะ ในรูปแบบใหม่ๆ หากลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะคะ หรือหาสินค้าใหม่ๆเข้ามา จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากขึ้นนะคะ หรือบางคนมีความคิดที่อยากจะกลับไปอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิด คือกลับไปอยู่ที่บ้าน นะคะ หรือว่ากลับไปทำธุรกิจที่นั่นเนี่ย เดือนนี้ก็อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราคาดไว้ อาจจะล้มเหลวนะ หรืออาจจะคลาดเคลื่อน หรืออาจจะล่าช้า หรือยังไม่ได้กลับอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องของความไม่สบายใจ ฉะนั้นขอให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์มีสติ จะทำให้ผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ เดี๋ยวนี้ถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกิน ขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ หรือว่าทำธุรกิจช่วงกลางคืนนะคะ มองว่าจะมีโอกาสที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องระมัดระวัง เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนโสดแล้วความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะ คือบางคนเนี่ยมีความรักนี่พบรักต่างวัยนะ 6 ถ้วย หรืออาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆกลับเข้ามา ก็เป็นความสัมพันธ์รักที่ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจด้วย คือต้องระมัดระวังอ่ะ อย่าไปมีปัญหากันในช่วงเดือนนี้ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ปรับความคิดกัน ปรับความรักกันให้ได้ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ ยังกลับมาคืนดีนะ หรือยังกลับมาสร้างโอกาสให้กันและกันได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องยอมรับความจริงนะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คือคนในครอบครัวบางคนอาจจะเจริญรุ่งเรืองอะนะ อาจจะมีธุรกิจหน้าที่การงานที่ดีกว่านะคะ เราก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ แล้วก็เข้าไปหาคนที่ มีโอกาสในเรื่องของการทำงานแหละ อาจจะเป็นญาติพี่น้องของเรานี่แหละ เพื่อที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีเรื่องของไอเดียหรือแนวคิดใหม่ๆนะคะ หรือได้รับโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ในช่วงนี้ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีนะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือวันจันทร์ วันพุธนะคะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือนะคะวันอาทิตย์ วันอังคาร วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีขาลนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของธุรกิจการงานที่ยังได้รับการช่วยเหลือนะ หรือยังได้รับการดูแลอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความหงุดหงิดใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ก็ยังเป็นเรื่องของ การทำงานนะคะ ที่ยังมีคนเข้ามาช่วยแหละนะคะ ทำให้ปลดล็อกในเรื่องของปัญหาต่างๆ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น ฉะนั้นการทำงานก็จะส่งผลในด้านดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะรอคอยโอกาสหรือรอข่าวอยู่ แต่หน้าที่จะทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยยังเกิดความราบรื่นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าเป็นเดือนที่รายได้อย่างดีนะ คือปัญหาด้านการเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ที่ติดขัดเนี่ยนะคะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ แต่ก็ยังต้องรอบคอบนะ ถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวัง คือหลีกเลี่ยงได้อะควรหลีกเลี่ยง แต่ถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องช่วยเหลือด้านการเงิน ต้องมีเรื่องของ การเงินที่มีรายละเอียดการกู้ยืมหรือการค้ำประกันที่ชัดเจน หรือให้ยืมแค่บางส่วนเท่านั้น ไม่งั้นอาจจะทำให้มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินได้นะคะ แต่ถ้ามองกลับกันนะ คือถ้าเราไปยืมเงินคนล่ะ เราก็จะได้นะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ บางส่วนเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามานะคะ พูดคุยในเรื่องของความรักนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความอึดอัดใจเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ยังเข้าหาสำหรับคนโสดนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการไปหาที่ปรึกษาในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าไปดูหมอแหละนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ว่าชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของปัญหาชีวิตรักด้วยนะคะ คือความรักอาจจะมีความอึดอัดนะหรือมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะต้องปรับความคิดกันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของความรักมีความเข้าใจกันมากขึ้น จะทำให้เรื่องของโอกาส หรือว่าในเรื่องของชีวิตครอบครัวเนี่ยมีความลงตัวนะ หรือมีความสมบูรณ์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆ รวมถึงคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพแหละ ซึ่งต้องไปตรวจสุขภาพด้วยในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่านะในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ครอบครัวนะคะ ก็เป็นเดือนที่ต้องใส่ใจกันมากๆนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ และก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ